เข้าที่ละ อีกนิดนึง
คิดแล้วเซอมันเจอส้มหล่น จนต้องงงไปหมด เคยคิดอยู่ว่าคงต้องอดนะหมดทางจะรักเธอได้ ก็ไม่เคยจะมีความหวังไม่เคยได้เตรียมใจ จะทำตัวยังไงล่ะทีนี้ จะตีหน้ายังไง อยู่ดีๆเธอก็ให้มาให้ความรักเรามาให้มาทั้งตัวและหมดหัวใจ เจอเขาแล้วเต็มเป่าเจอคราวนี้เต็มใบเป็นไม่ได้ไงไม่อยากเชื่อเลย อยู่ดีๆเธอก็ให้มาให้ความรักเรามาให้มาทั้งตัวและหมดหัวใจ เจอเขาแล้วเต็มเป่าเจอคราวนี้เต็มใบเป็นไม่ได้ไงไม่อยากเชื่อเลย ผม ผมว่าเบสตัวนี้มันพร้อมมากเลยนะ
อืม
มันลึกไปอีกแบบหนึ่งเป็นเพราะรูปทรงว่าว่าผมผมเป็นคนแพ้สี sunburst ผมค่อนข้างอ่อนเอียงมาทางนี้ละ
อืม
touching ดีมากๆ
อืม
โทนดีมากๆ เรื่อง balance ทั้งสองตัวถือว่า balance แบบมาตรฐานอยู่แล้วนะ แต่เป็นความชอบส่วนตัว คือบางทีเราเราเล่นกีตาร์ถ้าเราปิดตาเล่นเนี่ย เราอาจจะเลือกได้แบบ ไม่ตรงกับเวลาเปิดตาเนี่ยแต่เวลาผมเปิดตาแล้วเนี่ยผมก็ชอบเลย
อืม
touching ดีตีคอร์ดเพราะ มันคุ้มมากนะมันคุ้มมากเลยนะ
อ่า อ่าครับ
ฟุ้งฟิ้งเหรอ เนี่ยฟังเอาเองแล้วกันไม่รู้ว่าไงผมชอบ <laughs> เฮ้ยอันนี้ตัวนี้โอเคนะ
โอเค อ่าเดี๋ยวผมผม <coughs> อ่าผมเข้าไปเข้าไปอยู่ใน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 เฟรมด้วยอ่าเดี๋ยวกล้องกล้องนี้ใช่ไหมโอเค
เข้ามาเฟรมหน่อย
รุ่นนี้นะครับคือรุ่นที่มาคู่กันเลยนะครับ นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับพี่แอน
สวยจัง ครับผม
นี่คือ เอ็ม ดี อาร์ เจ็ดสิบ อี เอส บี ตรงนี้
เอ็ม ดี อาร์ เจ็ดสิบ อ่าแสดงว่าเป็นถ้าเป็น master เนี่ยจะมี M อยู่ข้างหน้า
ใช่ ใช่ มันคือสเปคเดียวกันกับตัวเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ
นี่
แต่ว่าคราวนี้มันเป็น slope shoulder ก็คือเป็น slope dreadnought นะครับ
อืมอืม อืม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 
แล้วก็ต่อคอที่ สิบสอง เฟรต ดังนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
attack ของโน้ตอ่ะ
อ๋อ
attack ของโน้ตอ่ะมันถึงมาเร็วพุ่งตรงนี้นะครับสำหรับสายที่แบบว่าชอบความ dreadnought แต่ว่าอยากได้ attack ของโน้ตที่สวยๆ และไม้หลังนี่คือ Indian Rosewood
นี่อะไร โอ้โหนี่มันจะเป็น Brazilian อยู่แล้วนะ
ใช่ ตัวนี้ลายสวยมาก
ไอ้ยะ
นี่คือเข้ามาครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่ที่ Alvarez ทำ slope dreadnought ออกมาครับพี่แอน
เอาละโอ้โหสวยสวยสวย
ตัวเนี้ยไม่รู้ว่าไม่รู้ซ้ายไม่รู้ขวาเลยว่าจะออกมายังไงอ่ะ แล้วก็ลูกบิดก็จะเป็นสไตล์ที่เป็น slot head
สวยเหตุอ่า
อ่าตัวนี้คือการตกแต่งประดับประดานี่ลงตัวมากๆ
สวย
มาพร้อมกับปิกอัพก็คือ แอล อาร์ Back วี ที ซีเช่นกันรุ่นเดียวกันท่านี้คุณที่ถามมาว่า
รุ่นเดียวกัน
Alvarez ทำ slope shoulder ไหมหรือ slope dreadnought ไหม คราวนี้มาแล้ว
นี่
และรุ่นนี้คือรุ่นใหญ่สุดด้วย
อืม
ส่วนราคาผมเฉลยเลย ราคาเท่ากันเลยครับตอนนี้ราคาอยู่ที่
เท่ากัน
สี่หมื่นแปดพัน บาท
อืมอืม
นะครับ มีส่วนลดพิเศษอยู่ที่สี่หมื่นสามพันสองร้อย
อืม
บาท
อืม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 
แล้วก็ฟรี
โฟม
โฟมเคสจาก
โฟมเคส
Alvarez นะครับ แข็งแรงแต่มีน้ำหนักที่เบาราคามูลค่า สามพันห้าร้อย บาท
โอ้โห
ของมาไม่เยอะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่ง วางออกมาในปีนี้เอง สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
เราเพิ่งได้มาตัวนี้
สวยจัง
ตัวนี้พี่พี่แอนก็คือเพิ่งเล่นกับ Slope Dreadnought ครั้งแรกของ Alvarez จริงๆ พี่แอนมีมีเอ่อ Alvarez หลายตัวนะต้องบอกงี้
แต่ยังไม่มีตัวนี้นะ
อ่าใช่ต้องบอกก่อน
ยังไม่มีตัวนี้นะ คือผมมารู้สึกว่าเอยผมหลายครั้งเลยผมไปตกหลุมรักพวก สิบสอง fret ตอนแรกตอนแรกผมไม่ได้ดูว่ามันเป็น
ครับ
สิบสองหรือ สิบสี่ แต่พวกไอ้พวกเป็น
อืม
steel steel string เนี่ยมันจะเป็น สิบสี่ หมดเลย
อ่าใช่ครับ
ก็เคยไปเล่นพวก สิบสอง fret เล่นแล้วชอบไปก่อนแล้วเพิ่งมาดู
อืม
เหมือนอันนี้เลยอาจจะเป็นเพราะผมเล่นกีตาร์คลาสสิกนะ มัน สิบสอง
คือแล้วก็แปลกก็คือความที่ว่ามันเป็น
fret พอดี
slope shoulder หรือว่ามันเป็นมันเป็น slope dreadnought เนี่ย
อืม
มันจะมีความเหน่อในตัวมันนะ
อืม แล้วก็บัตรทองรับไหม
<laughs> บัตรเครดิตสิ
เยอะ อ๋ออ๋อบัตรเครดิตเหรอ อ๋อบัตรเครดิตสีทองใช่ไหมเฮ้ยชอบเลย ผมว่ามันมันมันจริงๆผมไม่ค่อยได้เล่นทรงใหญ่ๆเท่าไหร่นะผมเล่น
อ่า
โอ เอ็ม อะไรเงี้ยนะ แต่เนี้ยเสียงมันผมผมอย่างที่บอกนะถ้าเป็นผมนะ ผมผมชอบเล่นเบสหนาๆยาวๆ อันนี้เบสก็พร้อมคือเป็นเม็ดเลย แล้วก็ลึกๆ
อืม
เวลาเล่นเกาๆ หรือสมมติเราเล่นคนเดียวที่เราต้องเล่นเอ่อเป็นเป็นเป็นเบสด้วยนะ มันก็จะแบบเนี่ยครบเลย ขอบใจมากครับ ขอบคุณนะขอบคุณนะ ก็ถือว่าจบเลย แล้วเรื่องเกาทำไปแล้วทำให้ดูไปแล้วมันมันครบเลย แล้วเสียงเสียงแหลม
อืม
ผมจะกลัวเวลาที่เสียงแหลมมันทิ่มเกินไป แต่นี่ไม่ทิ่มเลย
อืม
perfect ครับ
action เป็นไงครับ นี่คือ action โรงงานล้วนๆเลย
ดีมากดิ ผมถึงถามว่าสายเบอร์อะไรนึกว่าสิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสอง ถ้าสิบสองแล้วเล่นใน
สิบสองด้วย
feeling นี้คือสบายครับสำหรับคนที่กลัวเจ็บมือหรือว่ากดไม่ได้เนี่ย ผมว่าอันเนี้ยแบกไหว แบกรับความรู้สึกนี้ไหวเมื่อแรกกับความเพราะแล้วก็เอ่อก็ไม่หึงด้วยนะ
อืม
ใหญ่แต่ไม่หึงดีอะไฟฟ้าก็โอเคออกมา กังวานก้าวไกลมากอันนี้
โอเค แล้วก็
แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะ มันเป็นเรื่องของ standard มันเท่ากันอยู่ละ อยู่ที่ว่าคุณชอบรสชาติไหน เย็นตาโฟหรือว่าต้มยำ มันก็คือก๋วยเตี๋ยวที่คุณชอบนั่นแหละ มีประกาย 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 พ่อแม่รู้ข่าวร้ายลำร้องแทบวางวายกิ้งเกือกลงกับกองเลือดของลู ลูกฉันทำอะไรก็ยังไม่ควรตายหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกล แค่สีเสื้อไม่เหมือนคำสอนแต่ปางไหนนั่นสีใครนั่นสีมึงนี่สีกู ความหวังพังทลายแต่นี้จะอยู่อย่างไรเพราะหัวใจเพียงดวงเดียวแหลกสลาย ตั้งแต่บัดนี้ไม่มีอีกแล้วเด็กหนุ่มคนดีประจำซอย แม่ก็หายครอบครัวสลายไม่สายทุกคนก็ลืม โอ้ โอ้ เจ้าเด็กหนุ่มของพ่อ โอ้ โอ้โอ้เจ้าเด็กหนุ่มของแม่